มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของลำไยไหทองคำและปุ้ย L.กฮ. หลังจากที่สาวลำไยไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ มีประโยคนึงที่สาวลำไยพูดถึงเรื่องงานบ้านว่าที่บ้านมีแม่บ้านสองคน พี่ปุ้ยไม่เคยต้องทำงานบ้าน บางทีเขาพูดหยอกไม่ได้ถูบ้าน ไม่ได้ซักผ้าให้หนู หนูมีแม่บ้าน งานนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลนะคะ กระทั่งล่าสุด ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุ่มปุ้ยโพสต์ร่ายยาวบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้ออกมารับจบแทนใครนะครับ แต่ผมไม่อาจทนเห็นน้องลำไยที่โดนเข้าใจผิดในเรื่องที่เขาไม่ได้ผิด คือถ้าผมทำเฉยก็ยิ่งเท่ากับทำให้ทุกๆคนเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยครับ ผมพูดในฐานะพี่ชาย ตอนนี้ผมกับน้องลำไยเราไม่ได้คบกันในแบบแฟนหรือว่าคนรัก แต่เราคบหากันในฐานะพี่น้อง งานบ้านที่ทุกคนเห็นผมทำจริงๆแล้วน้องลำไยเขาไม่เคยใช้หรือว่าสั่งเลย ที่ผมช่วยทำในบางอย่าง แค่เพราะว่าผมเห็นน้องลำไยเอง เขาก็ทำงานหนักมากๆและหนักจริงๆ ผมก็เลยแค่ช่วยและอยากทำให้เท่าที่พอจะทำได้ ส่วนเรื่องซักผ้าผมไม่เคยซักผ้าให้น้องลำไยเลยครับ ตอนนั้นผมโพสต์เล่นๆประมาณแซวๆว่าผู้ชายกลัวแฟน ซึ่งน้องลำไยเขาก็มีพี่แม่บ้านส่วนตัวอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ผมมีงานคอนเสิร์ตเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสิบกว่างาน ซึ่งผมพอมีเวลาบ้าง ได้อยู่บ้าน ก็ทำแค่เล็กๆน้อยๆในส่วนที่พอจะทำได้ โดยไม่เหนื่อยอะไรมากมาย เหมือนการเตรียมหาอาหารตอนดึกๆก็เป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่บ้าน อีกคนเขาทำงานนอกบ้าน ผมอยู่บ้าน ผมก็ต้องจัดเตรียมไว้ให้กับน้องลำไย มีงานวันหนึ่งหลายๆงาน เดือนหนึ่ง สี่สิบห้าสิบ งาน เขาเป็นคนแบกรับภาระแทบทั้งหมด ส่วนรถหรือว่าบ้านที่กำลังสร้างเป็นของน้องลำไยกับแม่แดงนะครับ ไม่ใช่ของผม และที่น้องลำไยเขาพูดว่าเรื่องอื่นจ้างแม่บ้านได้ เขาน่าจะหมายถึงการออกไปกินข้าว การไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง ไม่น่าจะใช่เรื่องบนเตียง บางทีน้องลำไยเขาเป็นคนพูดง่วนๆ ยิ่งตอนนี้เขาโดนกระแสหนัก เขาอาจจะมีตอบอะไรไปแบบไม่ได้อธิบาย ขยายความให้ชัดเจน หรือบางช่วงบางตอนถูกตัดออก เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิด และตอนเรารักกันน้องลำไยกับแม่แดงไม่เคยเอาเปรียบอะไรผมเลยจริงๆครับ แม้กระทั่งเลิกกันน้องลำไยก็จะให้รถผมสามคัน แต่เป็นผมเองที่เลือกที่จะปฏิเสธไม่ขอรับไว้เองครับ ส่วนแม่แดงจะให้บ้านผมหลังหนึ่งที่ปทุม และเป็นผมเองที่ไม่ขอรับไว้ครับ แม่แดงท่านรักผมเหมือนลูกชายแท้ๆ ส่วนตัวผมพร้อมน้อมรับทุกคำตำหนิแล้วก็คำวิจารณ์ ทุกๆอย่างครับ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ให้กำลังใจทั้งผมและน้องลำไยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ